เช้าเลย นี่อร่อยไหมเจน
อร่อย
เป็นอะไรตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่เลยทุกคน
อ้ายเฉาชิ่งอินเตอร์
น่าจะไม่ไหวแล้ว
ง่วงค่ะเด็ก แปดสิบ ขนาดเท่าหน้า
เออ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเจนลองชิมดูนะทุกคน อืม
บ้านเรามันเหมือนเขาไปแช่อะไรมาก็ไม่รู้กรอบๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินเทาหยวนประเทศไต้หวันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกันที่ไต้หวันนะคะ คือเรามาจำนวนเจ็ดวันหกคืนเลยนะคะ คือมาแบบจุกๆเลย หนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งรถ มันจะมีรถไฟที่นั่งระหว่าง Terminal หนึ่งไป Terminal สองได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย ทริปนี้ก็จะเป็นการมาไต้หวันครั้งแรกของอ้อมเลยนะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางมาต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกด้วย เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเข้าในเมืองนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อ Easy Card กันก่อนเลยนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ซื้อ Easy Card นะคะ เราจะต้องนั่งไปลงที่ ซีเหมือนติงนะคะ เพราะเราพักที่นั่นนะคะทุกคน คือมี Easy Card ใบเดียวคือสะดวกมากๆเลยนะคะ แค่เติมเงินก็คือใช้ขึ้นรถไฟฟ้าได้ แล้วก็ใช้ซื้อของได้ด้วยนะคะ มาแล้วเพื่อนร่วมทริปในครั้งนี้ นั่นคือคุณเจนนั่นเองนะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่พาลื่น
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เป็นเรื่องอยู่ค่ะ
อยู่เวียดนาม
มาแล้วนะคะคนนี้
นั่งข้ามวันข้ามคืน
เออ มาจากไหนนะ มาจากอเมริกา
มาจากแอล
เออ
เอ Los Angeles
ก็ยังไม่ถึงที่ไหนเลย
ยัง ยังไม่ถึงที่ไหนเลยต่อมานี่อีก
น่าจะใกล้จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแหละ
เจ็ดบวกห้า เออยี่สิบสี่ชั่วโมงที่นั่น
เออ ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี วันนี้น่าจะไม่ได้ไปไหน จะอยู่แถวนั้นแล้วก็เข้าที่พักเลย
ก็ช้อปปิ้ง
อาจจะไปช้อปปิ้งนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณเจนจะได้เสื้อผ้าอะไรกลับมาหรือเปล่า ดูกระเป๋าก่อน กระเป๋าใหญ่มาก นี่คนละไซส์
กระเป๋าอันนี้คือกระเป๋าเมกา
กระเป๋าอันนี้
เสื้อผ้าที่ใส่เมกาแต่ไม่มีเสื้อผ้าที่ใส่นี่
ทางไหนต่อเรา โรงแรมนี้ที่เราจองนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ จริงๆอะเราเพิ่งจองนะคะ ทุกคนจองตอนมาถึงสนามบินเทาหยวนด้วยซ้ำนะคะ คือเราไม่มีเวลาจองเลยอะเราก็ใช้เวลาแบบในการจองตอนอยู่ที่สนามบินกันนะคะ คือโรงแรมนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ คือห้องอะกว้างมากแล้วก็ได้สองเตียงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีระเบียงด้วยทุกคน คือระเบียงแบบค่อนข้างที่จะโอเคเลยอะออกไปดูเมื่อกี้หายากเหมือนกันนะคะ โรงแรมที่มีระเบียงให้แบบนี้ค่ะ อันคืออยู่ในย่านซีเหมือนติงด้วยคือเดินทางแบบไปช้อปปิ้งไปกินข้าวอะไรคือสะดวกมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ คือโอเคมากๆเลย
อ๋อต้อง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ คือเราติดฝนอยู่ในห้องนะคะ ทุกคนออกมาไม่ได้ เราก็เลยเพิ่งมากินอาหารเย็นกันช่วงนี้เลย ก็คือฝนก็ยังตกอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องเดินออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินบะหมี่อาจงกันนะคะ
นี่ป๊อปหมาที่ทุกคนอยากได้เราจะมาดู อ๋อ อันนี้ที่เขาต่อคิวซื้อกันอ่ะเจน อ๋อเขาไม่มีโต๊ะนั่งใช่ไหมเจน อ๋อ
ซื้อกินเลยจ้า
เราก็จะมากินที่หน้าร้านเลย ลองชิมดูสิคะ
ไม่ใช่ปะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวดูซิมีอะไร อันนี้ก็จะเป็นหมู แล้วก็มีเส้น เส้นเหมือนเห็ดเข็มทอง
เหมือน
แต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นเส้น noodle นะ มันเป็นเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยว
เออ มันคล้ายๆอะไรนะกระเพาะปลาบ้านเราปะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ยังไง
อร่อยเฮ้ยไปใส่อันนี้ก่อน
เออ
ไอ้เปรี้ยวๆอ่ะ ซอสดำน่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ต่อไปยังไงนะช้อนเดียวก็พอใช่ไหม
ใส่ช้อนเดียวก็พอ ถ้าสองช้อนมันอาจจะแบบเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็โอเค
อืม ว้าวทุกคน อุ้ย
คำถามคือจะกินหมดไหม คือสั่งตอนหิวไง
เออ
ต่างกันแค่สิบห้า
นิดเดียว
เออถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ต่างกันแค่สิบห้าเหรียญ โอ้ร้อน
<laughs>
อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนกระเพาะปลาบ้านเรา
โอเค หลังจากที่เรากินเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเหรอ noodle แล้วนะ เราก็จะไปกินชาไข่มุกกันต่อทุกคน <laughs> นี่เลย
Six one eight 六一八。
ดูคิวก่อน คิวเยอะมาก นี่นะทุกคน
幸福丼。
อืม
毎日新鮮なタピオカを手作り。
ที่เราไปต่อคิวซื้อกันมาเมื่อกี้
台湾グルメ
อืม
鹹酥雞は
อร่อยมากเลยอ่ะ
いかがですか？
มันไม่ได้หวานมากเนาะเจนเนาะ
ไม่ได้หวานนม
Originated from Taiwan, the
อร่อย
นมนำ
world's first to the boba milk from Xinfudang is getting
มันข้างในเป็นนม
At Xinfudang, we insist on making fresh boba every day.
มา มาที่นี่ต้องมาลองนะคะ
We also have in Taiwan,
แบบคิวต่อแบบเยอะมากเลยอะต้องไปต่อคิวก่อน
which is the traditional We welcome you to
แต่ว่ารับรองคุ้มแน่ๆ
อืม
อร่อย
สนนราคาอยู่ที่แก้วละร้อยยี่สิบ
อันนี้น่าจะเป็น the best สุดแล้ว
มันบอกว่า
อ๋ออันนี้น่าจะมีแต่พวกอาหาร เราอิ่มอยู่เราอย่าเดินเข้าไปเลย
ของทอด
<laughs>
ไส้อื่นปะ
ปะ หมดแล้วอันนี้ ไปซอยไหนดี
แฟมิลี่มาร์ทเหรอ ให้เว่น
ได้เดินไปเลย อันนี้ร้านชาไข่มุกเมื่อกี้ โห ยิ่งตอนแบบเย็นๆคนเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้แบบเออคือแบบมันยัดลงไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
ซอยนี้เราไปยังไง
มาช้อปปิ้งก่อน สามร้อยเหรอ
สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะวันนี้เราจะมาแวะหาอะไรกินกันก่อนเลยนะคะเรามาที่ร้านหมูกรอบชื่อดังของที่นี่นะคะทุกคนคือที่เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆวัดหลงซานนะคะถ้าใครมาวัดหลงซานอ่ะให้มาที่นี่ก่อนเลยนะคะเราจะปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคน อันนี้ที่เราสั่งมานะคะก็จะมีคะน้านะคะแล้วก็ที่เป็น the best สุดก็คือหมูกรอบนะคะคือหมูกรอบอะถ้าใครมาแล้วต้องสั่งเมนูนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องในก็จะมีพวกตับไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรออีกหนึ่งเมนูก็คือเมนูไก่มันเหมือนไก่ต้มบ้านเราเลยนะคะแล้วก็จะมีอ่าอีกเมนูหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าข้าวต้มเค็มนะคะคือต้องกินคู่กันเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยที่เราสั่งมาประมาณสี่เมนูเลยนะคะทุกคนคืออร่อยทุกอย่างเลย
สั่งทุกอย่างเลยเนาะ
อันนี้คืออะไรขิงเหรอ
ใช่
โอ้นี่กินขิงซะด้วยสิ
นี่ตับไก่ อร่อย อันนี้แซ่บ
ไม่ขมใช่ไหม
อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ
อืม
อืมมันกรอบมันเย็น
อร่อยจริง ไม่แพง
สนนราคาอยู่ที่สามร้อย
ถูก
เอ่อข้าวต้ม how many ข้าวต้ม สอง ถูก
ชูนี่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปที่วัดหลงซานนะทุกคน อีกสี่นาทีจากร้านข้าวต้มอ่ะใกล้ๆกัน อืม
ข้าวต้มสอง
ข้าวต้มฮาเมนี่สอง
สอง สวิตช์ไม่ถูก
ขนาดเจ้าของร้านยังขำอ่ะ
อ่ะก็ถามว่าข้าวต้มเนาะข้าวต้ม how many เข้าใจอยู่นะว่าเขาถามว่ากี่ถ้วยแล้วก็อ่ะพอได้ยินคำว่าข้าวต้มอ่ะสอง
เออ <laughs> เออพอมันพูดพอพูดภาษาไทยมาแล้วก็ภาษาไทยกลับอ่ะ เดินจากนี่ไปไม่ไกลนะ
สี่นาที
ประมาณสี่นาทีด้วย
เพราะฉะนั้นก็แวะทานข้าวเมื่อกี้ก่อนแล้วก็เดิน
ใช่ แล้วก็ค่อยเดินมา ไปไปข้ามถนนกัน
วัดอยู่ฝั่งนู้นเราข้ามไปฝั่งนี้
อ๋อ โอเค
มากินอาหารในร้านอาหารแบบอย่างเงี้ยต้องพกน้ำมาด้วยไม่งั้น
อืม เออ
ซื้อเยอะแยกข้างนอกเพราะว่าร้านอาหารที่เนี่ยเขาไม่ขายเครื่องดื่มในร้าน
ใช่ คือเรายังไม่ได้กินน้ำเลยกินข้าวเมื่อกี้เขาไม่ขายน้ำกันในร้านทุกคนต้องมาซื้อข้างนอกไม่งั้นก็ต้องซื้อเข้าไปข้างในเองใช่ปะเออ ถ้าเป็นน้ำอะน้ำเปล่าอะเขาไม่ขายในร้านเลย
อืมอันนี้คือ station วัดเขาหลงซาน
ว่า อ๋อ ลงสถานีนี้เนาะถ้าใครนั่งรถไฟฟ้ามา นี่เลย
โอ้ยโตตอนนี้
นี่ข้างใน อ๋อ อันนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่เลยทุกคน อืมข้างในค่อนข้างกว้างเลยอะ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เขาแบบ
ไหว้
ไหว้ใช่ไหม อ๋อ ต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปดูเขาทำก่อน
อันนี้คือเหมือนเขามีแบบผลไม้แบบมาแก้บนหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิ เพราะว่าของไหว้เต็มเลยอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้จะเป็นจุดแรกนะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปสถานีต่อไปต่อ คืออะไร
เฉียงคาย
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไร
เฉียงคาย
อันเนี้ยแหละ
โอเคปะไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะต้องนั่ง เดินไปขึ้นบัส
วันนี้แบบ เหมือนฝนจะตกเลยอะทุกคน ไม่มีแดดเลย แต่คิดว่าน่าจะมีฝน เพราะเราเช็คอากาศมาแล้ว เขาบอกว่าฝนจะตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลมก็ไม่มี <laughs> มีแต่น้ำขวดเดียว
ตอนนี้ อากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา
เออ ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะแต่แบบไม่มีแดด นี่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเมล์ไป
รถเมล์สายหกเก้าหนึ่งนะคะ นั่งไปทั้งหมดสิบป้าย ประมาณสิบนาที แล้วก็เดินอีกห้านาที ด้วย
อีกประมาณสิบสถานี อีกประมาณสิบสิบป้าย
ป้าย เราก็จะถึง สถานีเรนไอเฉาชิงอินเตอร์และ
อุ้ยฝนเริ่มตกแล้ว เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นี่เลย ไปข้างบนกันทุกคน นี่เลย ไปเวียดนามเราก็เจอกับบันไดที่นี่เราก็เจอกับบันได แต่อันนี้แบบบันไดไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ชิวๆ
เออ
ใช่ไหม <laughs> เป็นไงบ้างคะคุณเจนคุณเจนจะไม่ไหวแล้ว
ได้อยู่ค่ะ
วัยรุ่นอเมริกาจะไม่ไหวแล้ว
ง่วงค่ะ เด็ก แอล เอ ง่วง
ใกล้ถึงแล้ว ดูดิ เราเดินขึ้นมา ข้างล่าง
โอ้ยหินอ่อนป่ะเนี่ย
เออน่าจะเป็นที่นี่โอ้เป็นหินอ่อนหมดเลยทุกคน
ต้องไม่แพ้กับหินอ่อน
เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ทุกคนที่นี่แบบเป็นหินอ่อนหมดเลยอ่ะ สวยมาก แล้วก็ใหญ่มากด้วย เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันทุกคน คือใหญ่มากๆเลยอะดูเจนลองไปยืนดูแบบตรงนี้ดิ เดี๋ยวให้เจนลองไปดูเทียบดู ดูสิ เจนตัวเล็กมาก โอ้ <laughs> คือมันใหญ่มากเลยนะทุกคน คนเยอะมาก
นี่เราจะไปตรงนี้กัน
ไหน
อาร์ ศูนย์สาม อ่า
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนเราจะมาหาอะไรกินกันที่นี่นะคะ เพื่อที่จะไปตลาดนะตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเปิดตลาดนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเดินเล่นรอก่อนประมาณสักประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ค่อยไปตลาดต่อค่ะ
ได้ไหม นี่เราก็มาช้อปปิ้งกันก่อนนะทุกคน
น่ารักดี
นี่ คุณเจนกำลังช้อปปิ้งอยู่ ต้องได้ชุดใหม่นะ <laughs> วันนี้ พรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ เสื้อแบบราคาพอๆกับไทยเลยทุกคน อืม เดี๋ยวตัวน่ารัก
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัย
หืม ใช่ ตอนนี้ฝนตกอยู่ ไปไหนไม่ได้เลย
ดีนะว่าเราอยู่ในห้างก่อนหน้าที่มันจะตกเนี่ย
ใช่ ลมแรงมาก ตอนนี้หนาวมาก <laughs> เมื่อเช้ามายังร้อนอยู่เลย โอ้ยอยู่ในห้างหลบภัยก่อน
ก็หลังจากที่เราติดฝนอยู่ที่ห้างประมาณเกือบห้าชั่วโมงเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ตลาดซื่อหลิน Night Market แล้วนะคะ คือตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบสองทุ่มแล้วนะคะ ที่เรามาคือว่าฝนจะหยุดตกนะทุกคน นานมากๆเลย
ใจยานหัวใจยาน
เออ มันก็เหมือนตลาดบ้านเราเลยทุกคน อันนี้เกมอะไรอ่ะ เลือกกระเป๋าเดินทาง สามอัน สองร้อยบาท <laughs> เอาไปติดกระเป๋าเดินทางนะทุกคน อ่า
อืม จริงๆตลาดที่นี่ก็เหมือนกับบ้านเราเลยนะคะจะมีของขายมีเกมให้เล่นมีปลาโป่งด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าลูกโป่งที่เนี่ยของเขาอ่ะจะค่อนข้างใหญ่กว่าบ้านเรานิดนึงแล้วก็จะมีเกมให้เล่นแบบนี้ด้วยนะคะ คือเหมือนกับงานกาชาดบ้านเราเลย
หยวน
来，继续吼，各位来阿爸，
重量级人物，
重量级人物，那个重不要讲那么大声，
重量级，
<laughs> 我们的大师姐啊，是吗？
大华来过来这里。
来，一首轻松风影，由我们罗庆宇所翻唱的《乌龙地》，哦，耳熟能详的一首歌曲。
掌声鼓励，谢谢。
掌声鼓励鼓励，ตบมือแน่
อ๋อเฉิงเชิญแปลว่าคือตบมือเหรอ
天秋秋妈祖，圣诞千秋千千秋。
เอามาชิมดู
I love I love Seoul. Seoul, their night markets are like this, but they're all like uh,
Where did you stay when you went?
เอาเหรอ
เดี๋ยวเจลองชิมดูนะทุกคน
同学都好优秀哦，我每次看到都
อืมเหมือนบ้านเราไหม
哎，真的，对，好优秀哦，哈！老师教导
ซีฟู้ด
ไม่เหมือน
有方，
เหรอน้ำจิ้มเป็นยังไง
哎，每一个都非常的有成就。同时，我们还有
หวานหวานเหมือนซอสเทริยากิ
อ๋อคือน้ำจิ้ม
อืมแต่อร่อยอยู่ปลาหมึกมันสด
อืม
อ่ะอ้อมชิมดู
เดี๋ยวเราชิมดู
我们也给陈玉敏、陈慧文掌声。
อันนี้ได้มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเรามาลองชิมว่าเจนชิมแล้วเมื่อกี้
ชิมแล้ว เอ๊ะ wanna try
武术表演，对，每一年都有
What's that อ่า
อืม
ถ้าอันนี้มันสดนะแต่มันต้องมีน้ำจิ้มแต่มันก็อร่อยอยู่นะ
ใช่ เป็นน้ำจิ้มแบบหวานๆ
อืม
เออ
来，感谢感谢，咱的妈祖真正
เหมือนราดซอสเด็กๆอ่ะ
อืม
有少年到呢，你看拄则来大风大雨，这摆咱。
พุดเดี๋ยวก็ได้อยู่ อ่ะ
เอาออมแล้ว
Thank you.
แปดสิบ ขนาดเท่าหน้า
เออ
อันนี้แบบเป็นเอาแบบเผ็ดนะคะทุกคนมันจะมี spicy Thousand Island mayonnaise honey mustard seaweed แล้วก็ซอส pepper
ใช่
แต่เราเอาเป็น spicy มาซึ่งอี spicy นี่ก็คือราดพริกผงแค่นั้นแหละ
<laughs>
ไม่ได้มีซอส spicy นะ
อ่ะลองชิมดูดิ
ชิม ว้าว ต้องใส่ซอสก็อร่อยเนื้อปูมันหวานแล้วมันกรอบ
อืม ได้ อืม
อ่ะอีกสักคำโอ้เผ็ดปะ
ได้ได้เผ็ดไหม
อืม อืมอร่อยอร่อย
อืม
อืม
เอาบอ
น้ำเปล่าเตอ อ่าปลำ บวย
อ๋อฝรั่งแช่บ๊วย
มากเลย
ละ
มันกรอบกับบ้านเรามันเหมือนเขาไปแช่อะไรมาก็ไม่รู้กรอบๆอ่ะ
แช่น้ำแข็ง แต่มันไม่ได้เย็นขนาดนั้น อืม
ไหน กล้องมันอยู่ตรงไหน
อืม แต่กรอบจริงๆนะอร่อยด้วย
อืม เนี่ยได้ยินเสียงไหม
ใกล้กล้องมาก
อืม นี่คือใช่เลยเนาะ
มะม่วงอร่อยมากเลยทุกคนแล้วมันกรอบมาก
ใช่
อืม
มันเป็นผงน้ำพริกคล้ายๆบ้านเราแต่ว่ามันมันไม่จัดจ้านเท่าบ้านเรา
เนี่ยมันเป็นผงแบบเนี้ยเหมือนมีผงชูรสด้วยปะ
พริกสิอืม
ตลาดบ้านเราแหละทุกคน กินได้เที่ยวได้ แล้วก็เดินกิน
อืม มาค่ะ
<laughs>
ว่าวันนี้ก็เต็มที่มากๆเลยนะคะ กับคลิปเที่ยว อี พี หนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน อี พี สองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่พักนะคะ เพื่อที่จะไปพักผ่อนเพราะว่าวันนี้เราก็เที่ยวกันมาทั้งวันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ทุกคนขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Keep your past your own. I don't care about before. I don't wanna know your secrets. I wanna help you keep your.